พาทุกคนนะคะ ไปที่ร้านทำผมค่ะทุกคน นี่คือสภาพดูนะคะทุกคน ผมเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนมันเป็นวันที่ค่อนข้างเช้าจริงๆค่ะทุกคน ซึ่งนุกยังง่วงอยู่เลย แต่ว่าแบบ ไม่ได้ไง เรา เราต้องไปเสริมสวย เออ นี่คือสภาพดูนะคะทุกคน ผมเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคน นี่คือผมที่ คือแบบไม่ได้ผ่านการหวีด้วยซ้ำนะทุกคนดูนะ สภาพ นั่นแหละก็วันนี้เนี่ยเรานะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ที่แบบเฮ้ยผู้หญิงต้องไปกันประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือร้านทำผมค่ะทุกคน ซึ่งร้านที่แล้วที่เราเคยพาไปเนี่ย อันนั้นน่ะมันคือการตัดแล้วแบบเขาเน้นตัดแล้วแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือวันเนี้ยที่เราจะไปอ่ะมันไม่ใช่เน้นการตัดแต่ที่นี่เน้นทำสี ซึ่งตอนแรกอะหนูจะไปอีกร้านหนึ่งที่แบบยอดฮิต แต่คิวเต็มทุกคนจองไม่ได้เลย เราก็เลยตัดสินใจไปหาไปหาไปหา จนไปเจอร้านหนึ่งทุกคน ซึ่งร้านเนี่ยแบบมีโปรโมชั่นนะตอนนี้อยู่นะคือทำผมแถมเล็บ ซึ่งเล็บที่ทำเนี่ยทาสีทาเจลเนี่ยแปลว่าอะไร ก็ทาปกติเหรอ <laughs> ก็คือทำทำผมฟรีเอ้ยทำผมเสียเงินทำผมใช่ปะแล้วก็ให้ได้ฟรีทำเล็บด้วย เออ จะเปลี่ยนลุคนะ เพราะว่าเรากำลังจะไปเที่ยวนะคะทุกคนแบบที่เราบอก อี พี ที่แล้วนั่นแหละรูปที่หนูเอาไปวันนี้ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูสีที่เขาเคยทำเนี่ยมันเป็นสีนี้ ติ๊ง เราอยากได้สีนี้เลยแบบนี้เลย ซึ่งสีเนี้ยฟอกแล้วก็ราคาสามพันห้าร้อยหนูถามเขามาหมดแล้วฟรีเล็บเจล ทำสีแม่ก็เหมือนกันแต่แม่เนี่ยไม่ฟอกพันห้าเออนั่นแหละก็เราไปรอดูกันดีกว่าค่ะว่าสรุปแล้วนุกจะเอาแบบไหนแต่ในใจที่มาตอนเนี้ยคือสีนี้แบบนี้เลย การไปทำผมครั้งนี้นะคะ ทุกคนใช้เวลาที่นุกถามว่าถ้าฟอกนะ ใช้เวลาทำเกือบห้าชั่วโมงทุกคน เรามาตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงอะเรานัดร้านเขาไว้สิบโมงใช่ป่ะเท่ากับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สามโมงเย็นเราจะเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะว่าเฮ้ยความพยายามของเราในการอยากทำสีผมเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จและออกมาในทิศทางที่ดีไหมก็ถ้าออกมาในทิศทางที่ดีและ เจ๋งจังเออเจ๋ จัง เราก็จะแปะพิกัดร้านให้นะคะทุกคน แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่เจ๋งจับจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย นุกก็อาจจะแบบรีวิวเบาๆเฉยๆ ก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมกันทุกคน เพราะว่านุกก็ลุ้นเหมือนกัน แต่ร้านนี้ก็ดังนะ โอ้ไม่ใช่ไม่ดัง ก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันค่ะทุกคนไป
Five hours later.
ทุกคนตอนนี้นะคะนุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับผมทรงใหม่ด้วยนะคะทุกคนก็ เอ่อถามว่าชอบไหมคือถามว่าตรงที่แบบ ที่คิดไว้นะคือข้างๆเอาข้างๆแบบนี้แล้วก็มีหน้ามาบางๆแบบนี้ก็คือตรงแต่มันมีเหตุการณ์ด้วยทุกคนก็คือตอนแรกใช่ป้านุกก็ไปบอกเขาว่าแบบเออเนี่ยนุกก็จะเอาสีประมาณนี้แหละสีแต่คือคือเข้มๆแบบนี้เออแล้วสีที่นุกได้มาตอนแรกเป็นสีอ่อนทุกคนซึ่งนุกก็แบบนุกคือแบบ ร้านนี้ไม่ผ่านแล้วตอนแรกหนูแบบไม่เอาแล้วร้านนี้ไม่เอาแล้วแล้วราคาก็คือหนูบอกทุกคนใช่ปะว่าตอนแรก สามพันห้าร้อย ใช่ปะและสิ่งที่ได้ก็คือพอเข้าไปปุ๊บวัดผมไม่ใช่ สามพันห้าร้อย ทุกความยาวทุกคนก็คือหนูตอนแรกคิดว่าเหมือนที่ร้านแบบเขาเขาทำเป็นแบบ ทุกความยาวที่แบบมีร้านหนึ่งเขาทำกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกร้านนี้ก็คือ ความยาวเท่าไหนก็คือมาวัดกันอีกทีนึงอีกอะเท่ากับว่าผมยาวผมสั้นไม่ได้ว่าตัดราคาแบบนั้นที่หนูพูดในต้นคลิปอะแม่นุกอย่างเงี้ยตอนแรกนุกบอกพันห้าก็เท่ากับว่าเสียไปสองพันเพราะว่าผมยาวเกินไอ้นี่เขาบอกว่าผมนุกยาวถึงเอวนุกงงมากทุกคนคืออันนี้ก็รีวิวตามความจริงนะทุกคนนุกไม่ได้แบบ คือแบบเออทุกคนจะได้รู้แต่ถ้าถามนุกแล้วระหว่างร้านนู้นกับร้านนี้นุกให้ร้านนู้นนุกชอบร้านนู้นมากกว่าการบริการการอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีที่เขาแก้ผมให้นุกเป็นสีนี้นะเพราะว่าตอนแรกมันเป็นสีอ่อนกว่านี้เยอะมากเหมือนสีที่เฟดแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบ นุกไม่ปลื้มอะทุกคนตอนแรกอะนุกให้แบบร้านนี้แค่แบบสี่เลยอะเออสี่เต็มสิบอะแล้วพอทีนี้เขาแก้ให้ยังดีที่พี่เขายังพูดดีที่แบบว่า เออเออพี่เขาก็เห็นด้วยว่าสีมันดูเฟดจริงๆอะเหมือนสีแบบ สีคนไม่ได้ทำผมอะเออเขาก็เลยยอมแก้ให้พอแก้ให้แล้วมันเป็นสีนุกก็อะโอเคเรื่องเล็บ เขาอะยังดีที่ว่า เออให้ทำเลย เพราะว่าตอนแรกอะเหมือนถ้าสมมติว่าใครจะมาทำเล็บอะต้องมีคูปองก่อน คูปองที่แบบว่าเขาจะแจกให้แล้วเขามาทำครั้งต่อไปหรือว่าถ้าคิวว่างเขาจะทำให้เลยแต่เนี่ยนุกยังโชคดีที่ได้ทำเลย ก็คือบอกเขาว่ามาจากชลบุรีเขาพี่ก็คือขอทำนะคะอะไรเงี้ยก็เลยได้ทำเลยก็สีก็เท่าที่ให้ดูไปเลยค่ะ ทุกคนก็ได้สีประมาณนั้นก็เป็นสีสีเจล ฟรีถ้าถ้าทำรวมกับผมอะไรเงี้ยส่วนแม่ก็คือทำเล็บเพิ่มไปก็จะมีบวกราคาขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ โดยรวม โดยรวมถามนุกนะ คือนุกก็นุกว่ามันก็โอเคอะเออ แต่ว่าต้องรอดูว่ามันจะแบบขนาดไหน แต่ตอนแรกนุกไม่ปลื้มนิดหน่อยอะไรเงี้ย เออ แต่อ่าให้ภาพรวมละกัน ก็ถือว่าเต็มให้เต็มสิบให้สักเจ็ดเต็มสิบ สี่ก็ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบเปิดร้านชัดเจน ใครอยากมาก็มาแบบทักมาส่วนตัวละกัน เออ เพราะว่าถ้าเปิดร้านเขาน่าจะรู้ <laughs> เดี๋ยวเขารู้ว่าเราแบบรีวิวจริงเกินอะไรเงี้ย ส่วนตัวก็ชอบนิดนึงค่ะว่ากลายมามีหน้ามาบางๆแล้วอะไรเงี้ย ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ นุกฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน เรากำลังจะมีทริปไปเกาะกูดนะคะ ย้ำอีกทีค่ะนุกตื่นเต้นมากค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยละกัน โอเค บ๊ายบาย